สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับสาวสี่แคว ชาแนล อีกแล้วนะคะ ตอนนี้หน่อยก็มาอยู่ที่บ้าน เอ่อ โลลองนะคะ ซึ่งโลลองนี่ก็เป็น <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่คอยอุดหนุนอุปการะสำหรับ มาผูกบินโตตอนเที่ยงนั่นเอง <laughs> แล้วก็แกก็เป็นเจ้านายด้วยนะ เพราะว่าแกก็ เออ เวลาแบบว่ามาทำความสะอาดบ้าน เก็บบ้านซักผ้าถูพื้นอะไรอย่างนี้นะคะ ดูคฤหาสน์ของแก <laughs> ก็จะประมาณนี้ ไหนก็จะพาเดินค่ะ ไปะอันนี้คือลูกพรุนร่วงหมดแล้ว อันเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย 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 ต้นเนี้ย เนี่ยคือต้นพรุนร่วงไปหมดแล้ว ร่มรื่นมาก น่าอยู่ พอมันมีแดดร้อนๆ แล้วก็แต่ว่าต้นไม้มันเยอะอะ มันก็จะทำให้ความร้อนนั้นเย็นลง มันก็จะกลายเป็นแบบว่าลมเย็นสบาย ไม่ร้อน เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ นี่นะคะ อันนี้ที่ที่หน่อยอยู่นี่ก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือบ้านหลังที่รับผิดชอบ เป็นบ้านเจ้านาย <laughs> โอเค ก็ได้มาถ่ายอัดคลิปให้ดูสั้นๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้หน่อยก็พามาชมภายในบ้านนะคะ เห็นปะ <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพที่ว่าพี่ชายแกซื้อมา มีช้างเยอะแยะมากมาย พี่ชายแกอ่าเป็นคนแบบชอบเขาเรียกอะไรอะ ท่องเที่ยวไปทุกที่ ไปทุกที่ มีทั้งรูปพระพุทธ มีทั้งของเอ่ออียิปต์ มีทั้งของเขมร อันนี้หน่อยไม่มั่นใจว่าเอ่อรูปภาพนี้ของของประเทศไทย แต่หน่อยหน่อยคิดว่าไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นของแถวของเอ่อของเขมรมากกว่า นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกเขาก็เห็นรูปไหมคะ สวยงาม มืดหน่อยไม่ได้เปิดไฟขี้เกียจเปิด ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นรูปเหมือนบ้านก็ประมาณแบบว่า เก่าแก่อนุรักษ์ ทำแบบว่าโบโบราณอะโบราณโบราณจริงๆนะบ้านหลังนี้คฤหาสน์หลังนี้อยู่สมัยตั้งแต่ คุณทวดใช่ปะคุณทวดไม่ใช่ที่แบบตายายอะต้องรุ่นรุ่นทวดรุ่นทวด แล้วก็พอเดินออกมาอีกด้านหนึ่ง นี่ก็จะเห็น เห็นต้นสนไหมคะ สูงใหญ่ไม่ให้ร่มเย็นได้ไงร่มรื่นมากดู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  สูง สูงจริงนะไม่ได้สูงเล่นๆ บรรยากาศรอบๆบ้านก็จะมีแต่ต้นไม้ ธรรมดาเนาะเพราะเพราะเพราะว่าคฤหาสน์หลังนี้เขา แบบว่าตั้งแต่รุ่นคุณคุณทวดคุณตาทวดยายทวดแล้วก็มารุ่นยายแล้วก็มารุ่นลูกแล้วก็มารุ่นหลาน สำหรับเจ้านายของหน่อยอ่ะเป็นรุ่นหลานเจ้านายของหน่อยก็ อายุโอ้โหก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะหกสิบเก้าเดือน ตุลานี้ก็เจ็ดสิบปีแล้วอะก็คิดดูสภาพ สภาพของคฤหาสน์ว่ามันจะเก่าแก่ขนาดไหน แล้วก็ต้นสนต้นนี้ก็ประมาณกี่ร้อยปีแล้วล่ะ ประมาณนี้ <laughs> โอเค ถ้าไงก็ เอาสั้นๆ เอามาให้รับชมบรรยากาศร่มรื่น ของ เอ่อสวิตเซอร์แลนด์ภูเขาก็อย่างที่เห็นเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ร่มเย็นมาก ตอนนี้ก็ตอนเที่ยง โอเคค่ะ ถ้าไงก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ